สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมค่ะ มื้อนี้ก็ อากาศ ดีค่ะทุกคน ข้างนอกก็ร้อนค่ะตอนนี้นะ มื้อนี้ก็สิมานั่งเว้า อันเรื่องอัน เล่าวของยายอุบลนะคะ ก็ยายเจิมลงคลิปไปก็มีไอ้ไอ้ทุกคนเขียนมาคอมเมนต์หลายค่ะ เขียนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจยายอุบลสู้สู้ สู้สู้ต่อไปนะยาย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ยาย ไอ้ยายยายเจิมก็สิมาเว้าอันเรื่องราวของยายอุบลให้ทุกคนฟังคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่า ได้เว้าแล้วก็จะเว้าไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า เป็นหยังค่อยมาเว้า เป็นหยังค่อยเอามาเว้า ก็ อยากเว้าเรื่องราวของเรานะคะ เพราะว่าเราก็ เป็นไอ้ คนที่รู้จักมานานแล้วก็ สนิทกันอิหยังแบบนี้นะคะ ก็เลยมาเว้าเรื่องราวประสบการณ์อิหยังของเราหั่นล่ะ มาให้ให้ทุกคนฟัง อันยายเจิมเป็นหยังค่อยรู้จักยายอุบลติ ยายเจิมน่ะ ก็เบิ่ง YouTube ค่ะ YouTube ก็มีหลายช่อง ตอนนั้นยายเจิมเริ่มป่วยค่ะทุกคน ยายเจิมก็เบิ่ง YouTube ไป หลายช่อง แต่ก็ มักเลาถูกชะตา ตอนที่ว่าเลาเฮ็ดงานอยู่ไอ้ ป่าตองนั่นแหม เฮ็ดทำความสะอาดนะ เฮ็ดทำความสะอาดกวาดใบไม้อิหยังน่ะค่ะทุกคน แล้วเลาก็ไอ้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยังเลาก็เว้า สไตล์ของเลานะ แล้วแต่ก่อนเลาก็ไอ้อิหยังก็ช่องของเลา ยายอุบลคนไอ้โลไอ้เมียฝรั่งโลโซอิหยังช่องของเลาล่ะค่ะทุกคน เลาก็เปลี่ยนชื่อช่องมาไอ้ ไอ้ สองสามเที่ยแล้วล่ะค่ะ เบิ่งเลามาโดนตั้งแต่อยู่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่บิวนะคะ เลาเป็นคนไอ้ เลาเป็นคนขยัน เลาเป็นคนเว้าแบบว่า แกพูดอะไรอ่ะ เออ มีไอ้ เอฟ ซี บอกว่าให้ยายเจิ้มพูดเป็นภาษากะภาษากลางดีกว่า ฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจดียายเจิ้มก็จะพยายามพูดเป็นภาษากลางนะคะ เออแกก็เป็นคนขยันนะคะยายอุบลนะ เป็นคนขยันถึงแกจะพูดแบบ แก แกพูดแบบว่าแกเป็นคนแบบ ไม่พูดไม่ไม่ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางคนก็ เดี๋ยวพูดอันนี้ก่อนพูดว่ายายเจิ้มเจอแกแล้วก็ดู YouTube ใช่ไหม ดู YouTube ก็ ดูมาตลอดค่ะ แล้วช่วงนั้นยายเจิ้มก็ป่วย ดูคลิปแกติดตามทุกสิ่งทุกอย่างรู้ว่าแกเป็นคนที่ไหนอะไร ทีแรกก็ว่าชื่ออุบลยายเจิ้มก็คิดว่าเป็นคนอุบลใช่ไหมคะ พอดูไปดูมา เอ้า ยายเจิ้มก็ไปส่องดูว่าอยู่ตรงไหนอะไรบ้านอยู่ตรงไหนก็อยู่ติดกับพี่สาวยายเจิ้มอะค่ะอยู่แถวอยู่แถวบ้านไทยนะคะ นั่นแหละก็เลยติดตามแกมาตลอดก็ลุ้นตอนที่ว่าตอนที่เสียใจที่สุดก็คือเดี๋ยวลุ้นนะเจอคุณตาสวีเดนใช่ไหมคะ ตอนที่แกเสียใจที่สุดยายเจิ้มร้องไห้มากค่ะ ร้องไอ เอ่อตอนคุณตา บิวเสียชีวิตนะคะ ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเราไปโรงพยาบาลยายเจิ้มก็ร้องไห้ตามกันทุกคน อยู่ที่สวีเดนนะคะยายเจิ้มดูแกสงสารแกมากค่ะท่านใดก็ชอบแก มาตั้งแต่นั้นเลยค่ะตั้งแต่ ดูคลิปเนี่ยถูกชะตาเลยเอ่อทุกคนว่า เอ่อ YouTube มันมีเป็นล้านๆช่องนะคะทุกคนถ้าจะถูกชะตาใครมันไม่ได้ถูกชะตาง่ายนะคะทุกคน ทุกคนคิดเหมือนยายเจิ้มไหม พอตาบิวเสียแล้วแกก็มาหาในเว็บไซต์ใช่ไหมคะทุกคนแล้วแกก็ไปเจอเอ่อคุณตาแหละคุณตาสวีเดนน่ะ ก็ลุ้นว่าจะได้มาหาคุณตาไหมยายเจิ้มก็ลุ้นแกก็ได้มาเจอคุณตาที่ คุณตาก็บินมาหาแก พอบินมาหาแกตอนนั้นยายเจิ้มก็ก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็ไปหาแกให้เปิดช่องให้แหละค่ะ เอ่อเรื่องราวของยายอุบล เพราะว่า พอเจอกันแล้วแกก็เป็นคนง่ายๆแกเป็นคนบ้านๆค่ะแกน่ะจะพูดอะไรแกก็ แกพูดในสิ่งที่เขาพูดแล้วแกก็พูดไปก็เหมือนทุกคนบอกว่าแกมาพูดออกเอ่อ มาพูดออกตัวเกินไปเรื่องว่าคุณตาจะทำนู่นทำนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคุณตาเขาพูดแกก็ต้องมาพูดใช่ไหมคะ พอไม่ใช่ว่าจะแกบอกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอย่ารีบมาพูดอะไร เกินไปออกตัวแรงเกินไป อันที่จริงมันมันไม่มันความคิดต่อเราคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน ยายแกก็จะบอกว่าเขาเออจะมาเอ่อ ทำนู่นทำนี่เขาจะมาอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาพูดแล้วแกก็พูดออก YouTube ใช่ไหมคะทุกคน เอ่อก็อย่าไปว่าแกเลยเพราะว่าแกเขาพูดยังไงคุณตาคนสวีเดนพูดยังไงแกก็มาพูดอย่างนั้น แล้วบางคนก็ว่าแก เห็นแก่เงินใช่ไหมคะทุกคน เห็นแก่เงินเขาให้เงินถึงเออ ไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่หรอกค่ะทุกคนคนเราอะมัน อันนี้มันความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะว่าคนดูก็ดูทั่วโลกใช่ไหมคะเอ่อคนจะวิ จารณ์พูดยังไงก็พูดได้เพราะว่าแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนค่ะ ที่เรื่องเงินเรื่องอะไรนี้คิดว่ายายเจิ้มคิดว่าทุกคนก็อยู่เพื่อเงินแหละค่ะถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้นะคะใช่ไหมคะแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันสามีแต่ละคู่มันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ก็บางคนก็มาว่าแกเห็นแก่เงิน ได้รักคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมมันก็ แล้วแต่ความคิดของ บุคคลแต่ละคนนะคะแกก็คงเออ คุณตาให้ก็ช่วยเหลือยังไงคะก็ช่วยเหลือกันเรื่องเงินอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน มันยายเจิ้มก็พูดได้แค่ว่าต่อละ ชีวิต คู่ต่อละคู่มันไม่เหมือนกันค่ะพอเกิดเรื่องแบบนี้คุณยายเขามาพูดใน YouTube ใช่ไหมคะก็จะวิจารณ์กันไปทั่วว่าอย่างงู้นอย่างนี้มาตอนอยู่กับคุณตาว่าคุณตาดี คุณยายเขาก็บอกคุณยายเขาก็บอกคุณตาดีอยู่ยายอุบลนะคุณตาเขาก็ดีอยู่ค่ะคุณพ่อใหญ่นั่นแหละค่ะ ก็จะเรียกเจอเป็นคุณตาพ่อใหญ่นั่นล่ะพ่อใหญ่เราก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็คือว่าเอาเรื่องเล่าอันที่ที่เกิดจากแกมาพูดให้ทุกคนฟังใช่ไหมคะ ว่าเป็นยังไงมาอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแกจะว่าคุณ ตา เอาเรื่องของคุณตามามาว่าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณตาเลยไม่รู้เรื่องจะเอาคุณตามาพูดว่าข้างคุณตาข้างเดียว ไอ้มันก็ แกมาพูดเรื่องใน YouTube ของแกนะคะมันก็คงไม่ไม่ได้พูดว่าแกเสียหายยังไง เพราะว่ามันไม่ได้ไปว่าแกแกก็ว่าคุณตาเป็นคนดีเหมือนเดิมค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนยายเจิมก็จะมานั่งเว้าเรื่องเล่าของเล่าจังสี่ล่ะค่ะเพราะว่ายายเจิมลงคลิปไปไอ้ เอฟ ซี ก็มาเป็นกำลังใจให้เล่าน่ะนะ ทุกทุกคนก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้แก ผ่านผ่านไปแบบว่าผ่านไปแต่ละวันนะคะกาลเวลามันต้องเยียวยา ทุกคนก็จะว่า โอ้ย เฒ่าแล้วจะมีความลืมความรักอีหยังว่าซั่นบางคนก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะทุกคนบางคนก็พูดว่าแก่แล้วนะจะมีความรักอะไร เอาทุกคนแก่หรือหนุ่มนะความรักมันก็มีเหมือนกันนะคะ คนไหนไม่ ไม่ถูกตัวเองก็ไม่รู้หรอกค่ะแล้วก็คนไหนไม่ถูกกระทำที่ไม่ถูกทิ้งก็ไม่รู้เอ่อ เอฟ ซี บางคนเขียนมาหายายเจิ้มอ่ะ บางคนอยู่ด้วยกันสิบห้าปี แล้วบอกมาบินมามาบอกเลิกเลยอันนี้แค่สามปีมันน้อยๆ เอฟ ซี ท่านนั้นพูดอย่างเงี้ยค่ะอู้อย่างนี้ก็มีนะคะ อืม แบบสิบสามปีบินมาบอกมาเมืองไทยก็มาบอกเลิกอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเคสของคุณยายอุบลน่ะเขาไม่ได้บอกเลิกใช่ไหมเขาไอ้ ไปหาใหม่อย่างเงี้ยมันก็ แกก็เสียใจใช่ไหมคะถ้าบอกกันตรงๆอะไรอย่างนี้ก็จะเสียใจน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ พวกเราทุกคนก็เป็นกำลังใจเยอะเยอะมาก เอ่อดีใจกับแกที่เวลาแกเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาว่ามาอะไรแกอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขียนมีแต่กำลังใจมาให้แกจะมาว่าส่วนน้อยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าก็เหมือนว่าอะไรนะ เอ่อ มาเตือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคลิปที่ว่าแกพูดไปที่คนคนนั้นมาว่าแกแก่แล้วอ่ะอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะตันหากลับอะไรอย่างเงี้ยอือหือยายเจิ้มจะบอกนะคะ อยู่ที่สวีเดนที่ยายเจิ้มเห็นนะ อายุเจ็ดสิบ เขาก็หาคู่นะคะเขาไม่มีว่าแก่แล้วค่ะ เขาหาคู่มันไม่ใช่ว่าหาคู่ไม่ใช่ว่าไปนอนด้วยกันไม่ใช่ตัณหากลับค่ะหาคู่ก็คือดูแลกันตอนแก่ตอนเฒ่านะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าแก่ขนาดนี้แล้วไปเข้าวัดไปเลี้ยงหลานมันไม่ใช่นะคะ แก่เขาก็หาจะหาคู่ หาคู่แบบดูแลกันไปอะค่ะไม่ใช่จะไปนอนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะคนสวีเดนนะเขาแก่เขาก็หาคู่ออกทีวีด้วยนะคะ ออกทีวีหาคู่ด้วยอยู่สวีเดนนะคะ ที่ยายเจิ้มเห็นในยายเจิ้มก็จะพูดแต่สวีเดนนะคะเพราะว่ายายเจิ้มไปอยู่สวีเดน จะไปพูดประเทศอื่นมันไม่มีข้อมูลอย่างนี้ยายเจิ้มก็ไม่สามารถที่จะเอามาพูดให้ทุกคนฟังได้ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมานั่งคุยให้ทุกคนฟังทุกวันเรื่องยายอุบลนะคะ ก็ บอกแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เล่าล่ะค่ะให้เล่าเดินหน้าต่อไป ถ้าเจอ ผู้ชายก็ขอให้เจอคนดีๆ ขอให้ยายอุบลโชคดีบั้นปลายชีวิตขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะ ถ้าเฮาก็เป็นกำลังใจให้เล่าแล้วก็เบิ่งคลิปเล่าแล้วก็ ถ้าเราได้คนดีเฮาก็ดีใจค่ะแต่เราก็ย้านคือว่า พ่อใหญ่ สวีเดนเราก็เป็นคนดี แต่สุดท้ายทำไมถึงเป็นอย่างนี้อันนี้มันจะอยู่ในจิตใจของคนที่โดนกระทำนะคะ ถ้าไปเจอผู้ชายอีกคนหนึ่ง เขาดีแกก็จะคิดตลอดว่าเดี๋ยวก็เป็นเหมือนพ่อใหญ่สวีเดนอีกอย่างนี้แหละค่ะมันพูดง่ายๆว่ามันมีอะไรปมด้อยมันมียายเจิ้มพูดถูกไหมมันมีอะไร ในใจแล้วมันถูกกระทำแล้วมันจะ ลืมเอาออกไปไม่ได้อย่างนี้นะคะ แค่นี้แหละค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้ามาพูดเรื่องยายอุบลต่อค่ะพูดเรื่องราวของแกให้ทุกคนฟัง เป็นกำลังใจให้แกนะคะ สู้ๆเด้อยายทุกคนเป็นกำลังใจให้ยายเดี๋ยว บั้นปลายชีวิตยายจะได้เจอคนดีๆ แล้วก็ขอให้ บุญของยายที่ทำกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับอีหยังก็ขอให้บุญนั้นกลับไปหายาย ขอให้ยายหมดเวรหมดกรรมที่ทำแต่ชาติก่อน ขอให้ยายเจอแต่สิ่งดีๆ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ยายอุบลนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. See you next video. Bye bye. You don't understand I talking about about uh, another channel. Sorry, you don't understand. Hello, hello.